สวัสดีค่ะ เฮ้ยแบบเสียงตอบรับดี คือมีคนชอบดูวิดีโอเราอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกเออภูมิใจอะที่ทำแล้วแบบมีคนอยากดูอะไรอย่างนี้ ก็คือวันนั้นอะเขาเรียกว่าอะไรอะพูดวิดีโอไปว่าห้าวิธีที่จะเดทฝรั่งต้องทำอะไรไงใช่ไหมคือแบบห้ามงอนไม่มีการง้ออะไรอย่างงี้ก็ว่าไปทีนี้แบบน้องๆก็ถามกลับมาเพื่อนๆถามกลับมาว่าเฮ้ยไอ้ก่อนที่มันจะเดทอ่ะมันต้องหาก่อนดิคือแบบสอนวิธีหาด้วยดิคือแบบหายังไงหาที่ไหนอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยรวบรวมมาว่าควรจะหาฝรั่งแถวไหนฝรั่งแบบไหนที่ควรจะแบบเออเข้าไปคุยด้วยฝรั่งแบบไหนที่ควรจะ avoid นะก็เริ่มเลยละกันคือจะหาฝรั่งที่เมืองไทยคือจริงๆจะหาฝรั่งอ่ะก็ต้องมาหาเมืองนอกใช่ไหมคือเดินออกไปก็เป็นฝรั่งหมดแล้วอะไรเงี้ยก็คือมีให้เลือกมากมายหลายประเภทอยากได้ขาวดำเตี้ยสูงบลอนด์แทนอะไรมีหมดแต่ก็อยู่เมืองไทยอ่ะก็ต้องหาที่เมืองไทยใช่ไหมทีนี้ถ้าจะหาที่เมืองไทยอ่ะหาที่ไหนอ่ะคือถ้าให้เต้ยแนะนำนะสามที่สามที่ที่ควรจะไปหาก็คือหนึ่งตามสถานที่ทำงานอะคือตามแถวแบบออฟฟิศอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เอ่อที่สอนภาษาเพราะว่าพวกเนี้ยพวกฝั่งพวกเนี้ยคือเขาอยู่เมืองไทยไงเพราะว่าเขาทำงานที่เมืองไทยแปลว่าเขาก็อยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมเออหาตามสถานที่ทำงานแถวสุขุมวิทอารีสีลมหรืออะไรก็ว่าไปที่มันแบบฝรั่งทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยสองหาแถวห้างเอ้ยทำไมหาแถวห้างอะถามแปลกอะไรเงี้ยอ้าวปกติอะวัยรุ่นเขาก็เจอกันเขาก็เจอแถวห้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เดินกันไปเดินกันมาสวนกันไปสวนมาถูกใจก็เลยชอบกันมันก็เหมือนกันอะคือฝรั่งที่เดินห้างอะมันก็คือฝรั่ง local อะคือข้างนอกร้อนอะเดินในห้างแล้วกันเย็นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่ก็คือสามฟิตเนสเฮ้ยคือฝรั่งเกย์ก็มีแต่ว่าฝรั่งแท้ๆก็มีคือฝรั่งชอบเข้าฟิตเนสนะคือเขาต้องการแบบให้หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยสามที่ที่ทำงานแถวห้างแล้วก็ฟิตเนสขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงคือพอมาถึงจุดเนี้ยอาจจะมีคนสงสัยว่าแบบอ้าวแล้วถ้าเจอตามสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะเจอที่ภูเก็ตเจอตามหาดเจอที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอแบบไม่ใช่สถานที่ที่จะควรจะเจอฝรั่งหรอคือแบบนั้นอ่ะเจอเจอเยอะด้วยแต่เป็นฝรั่งที่ท่องเที่ยวไงคือเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ไงคือเขาอาจจะแบบแวะมาเมืองไทยสองอาทิตย์แล้วเขาก็จะไปลาวต่อแล้วเขาก็เข้าเขมรต่อแล้วเขาก็ลงมาเลเซียแล้วเขาก็ไปสิงคโปร์แล้วเขาก็ลงไปอินโดนีเซียแล้วเขาก็กลับบ้านเขาแล้วเราจะคุยกับเขายังไงอ่ะคือเจออ่ะเจอได้แต่มันเป็นแบบ short relationship อ่ะยกเว้นแต่จะแบบโอ้โห ปิ๊งกันขนาดนั้น ปิ๊งกันแบบว่าเขาสัญญาว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมานะ เขาให้อีเมลเรานะ เขาให้เบอร์ที่อยู่ติดต่อมานะอะไรเงี้ย แล้วเราก็ยังแบบไม่ว่าเขาจะไปเที่ยวประเทศไหน เราก็ยังอีเมลหาเขาอยู่ อันนี้อาจจะใช่ก็ได้ เออ คือหาตามสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้ เพียงแต่ว่า มันจะต้องถูกใจจริงๆไง เพราะว่ามันอยู่กันคนละประเทศแล้ว อยู่กันคนละที่แล้วอ่ะ มันแฮงเอาท์กันลำบาก มันคุยกันลำบากอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าหาได้ก็โอเค ฝรั่งสามแบบไหนที่ ไม่เอาดีกว่า สามแบบไหนที่เต้ยไม่แนะนำ ก็คือฝรั่งที่แบบอยู่มานานแล้ว แล้วคิดว่าโอ้โห ถ้าฉันชอบผู้หญิงไทยคนไหน ฉันจะต้องได้ คือเหมือนแบบโห self จัดอะเขาเรียกฝรั่ง self จัดอะ self จัดไม่ใช่ฝรั่งเซ็กจัดนะ ฝรั่ง self จัด คือเหมือนคนไทยบางคนที่แบบ self จัดอะแล้วแบบไม่อยากเข้าไปคุยด้วยอะคือพวกนี้คือแบบอยู่เมืองไทยมานานแล้ว แล้วรู้ว่าผู้หญิงไทยชอบฝรั่ง ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยถ้าชอบคนไหน ถ้าอยากได้คนไหนอะก็ได้ คือเขาเรียกว่าฝรั่ง self จัด อย่าไปเอา เพราะว่าแหมหลงตัวเองเหลือเกิน สอง ฝรั่งที่ ไม่ทานอาหารไทย ไม่ชอบเมืองไทย ไม่พูดภาษาไทย มึงมาทำไมเนี่ย คืองงไหม งงไหมว่ามีคนบังคับให้มาเหรอ คือแบบ คือ สาม ฝรั่งไม่อาบน้ำ คือเดี๋ยวนี้ฝรั่งอาบน้ำแล้วนะ แต่ถ้าฝรั่งคนไหนที่มันยังไม่อาบน้ำอยู่อีกเนี่ย คือ ฝรั่งคนนั้นต้อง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 คิดคิด คือจะพูดอะไรอะต้องคิดเอาเองแล้วนะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย คือถ้าเราเป็นเพื่อนกับเขาเนี่ย แล้วแบบเฮ้ยวันนี้แบบไปทำนู่นทำนี่กันโอ้โหไอ้นี่ไม่อาบน้ำมาอีกแล้ว นั่งขึ้นรถกูมาแบบปวดหัวว่ะอะไรอย่างเงี้ย คือ สามแบบฝรั่งที่ self จัดสองฝรั่งที่ ไม่อยากรู้อะไรกับเมืองไทยเลย คือภาษาไทยก็ไม่พูด อาหารไทยก็ไม่กิน อะไรอย่างเงี้ย คือจะมาทำไมสามฝรั่งไม่อาบน้ำ นั่นแหละ ถ้า เจอฝรั่งสามแบบนี้แล้วก็ หาฝรั่งอื่นดีกว่า เพราะว่าฝรั่งที่มันดีกว่านี้ มันมีตั้งเยอะนะ โอเค part ที่สามคือสมมติว่า หาเจอแล้ว แล้วก็ดูแล้วว่าไม่ใช่แบบ ฝรั่งสามประเภทนั้น ทีนี้ทำไงต่ออ่ะ คือเจอแล้วอ่ะ ใช่แล้วอ่ะ เต้ยสอนหน่อยดีจะเข้าไปคุยยังไงอ่ะ คือแบบไม่อยากให้ หลุดจากมือไป คือคนนี้แหละใช่แล้ว คือถ้าพลาดจากคนนี้จะไม่แต่งงาน เจอ อะไรก็ว่าไป คือ ถ้าให้เต้ยแนะนำนะ คือถ้าหาเจอแล้วว่าโหคนเนี้ย ใช่เลย What I have been looking for, I will marry you, I will have your child คืออะไรก็ว่าไป คือแบบเฮ้ยคนเนี้ยใช่เลย ทำอย่างนี้ เดินเข้าไป เดินมุ่งตรงเข้าไปเลยนะ แต่อย่าทำท่าน่ากลัวนะ เดินเข้าไปแบบว่ามุ่งมั่นน่ะ แต่ friendly เข้าใจไหมคือเดินเข้าไปว่า เออ เรา friendly อ่ะ เราจะเดินเข้าไปคุยกับเขาอะไรเงี้ย เดินไปถึง แนะนำตัวเราก่อน แนะนำตัวเรา อย่าไปถามชื่อเขาก่อน ไม่ใช่ว่าไปถึง What's your name เขาคงหันมา เรารู้จักกันเหรอ คือมันก็เหมือนกับเดินเข้าไป ถ้าเป็นผู้ภาษาไทยนะ เดินเข้าไป ชื่ออะไรอะ่ะ คือแบบอย่างน้อยๆอ่ะ ธรรมเนียมฝรั่งอ่ะ คือเขาต้องแนะนำตัวตัวเองก่อน ว่าตัวเองชื่ออะไร มาทำไม อะไรยังไง แล้วอยู่ดีมาคุยกับเขาทำไมอะไรเงี้ย โอเค คือสิ่งที่ต้องทำคือเดิน มุ่งมั่น อย่าง friendly นะ อย่าไปทำให้เขากลัว เดินเข้าไปถึงแล้วก็อาจจะแบบ Hi hello good morning good afternoon อะไรก็ว่าไป อาจจะแบบสมมติว่าเจอที่ห้างแล้วกันนะ เจอที่ร้านหนังสือละกันอะไรเงี้ย คิโนคุมิยะอะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาไปเดินดูหนังสืออะไรเงี้ย เราก็แท็กเข้าไป เออ Hi um I'm เต้ย What's your name อะไรเงี้ย เขาก็อาจจะหันมาแบบ Hi เขาอาจจะงงๆว่าแบบอยู่ดีๆชะนีไทยคนนี้เข้ามาคุยด้วยทำไมอะไรเงี้ย แล้วก็บอกเขาไปว่า I'm sorry I'm not trying to scare you แบบขอโทษนะแบบไม่ไม่อยากทำให้ตกใจอะไรเงี้ย but I think you're cute อะไรก็บอกเขาไปว่า เออ น่ารักจังอะไรประมาณเนี้ย คือผู้หญิงเริ่มก่อนได้ ผู้หญิงจีบก่อนได้ ไม่ผิดธรรมเนียม อยู่ที่เนี้ยโอ้จีบหมดอะหมายถึงว่าเราไม่ได้จีบนะ แต่ว่าผู้หญิงคนอื่นอะจีบหมดแหละ คือแบบว่าจีบผู้ชายก่อนก็ได้ไม่ผิดธรรมเนียม คือขอคุยก่อนอะไรเงี้ย ใครจะไปรู้อะเพราะว่าเราอะไปทักเขาวันนั้นอะสองปีต่อมาจะได้แต่งงานกับเขาก็ได้ คือใครจะไปรู้อะคือบางทีเราต้องเป็นคนเริ่มก่อนอะคือฝรั่งที่มันย้ายมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมมันก็ไม่รู้ว่าแบบ เฮ้ยเข้าไปคุยกับผู้หญิงก่อน มันจะดีเหรอ เดี๋ยวโอ้โห ถ้ามีแฟนแล้วแฟนไทยเข้ามาตบอีกแบบฝรั่งมันก็ไม่กล้า คือฝรั่งก็มีไม่กล้านะ เพราะว่าผู้ชายไทยดุอะไรอย่างนี้ไง แล้วผู้หญิงไทยก็แบบเขิน คือจริงๆแล้วชอบเขินเขิน แต่เขินแล้วไม่พูดด้วยเขาก็แบบไม่รู้ว่าจะจีบต่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เมื่อเราแบบ Hi my name is Nan แบบ how are you what's your name I'm sorry I'm not trying to scare you but I think you're cute คือถ้าเราบอกขนาดนี้ไปอ่ะ คือเขารู้แล้วแหละว่าเราอ่ะ hit on เขา hit on คือชอบไง คือเขารู้แล้วแหละว่าเราชอบ ทีเนี้ยมันเรื่องของเขาแล้วว่าเขาอ่ะจะตอบคุยกลับมากับเรา หรือว่าเขาจะบอกว่า sorry I got a girlfriend คือขอโทษนะมีแฟนแล้ว แบบ sorry I'm not available คือเออไม่ available แล้วอะไรเงี้ย เราก็แบบ oh that's alright you cute anyways nice to meet you แล้วก็เดินไป ไม่เป็นไรหาใหม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเขาหันกลับมาช่วย เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ก็ใช่เลยนะ คือแบบ what the heck ใช่ไหมคือตอบกลับไปคุยกลับไปก็ได้ อาจจะมี conversation กันต่อมา เขาก็อาจจะแบบ Hi I'm Robert อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถามเขา Where are you from? What are you doing in Thailand? Do you work here? แต่คืออย่าเพิ่งถามเป็นชุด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 คือเราถามไป ให้เขาตอบ ให้เขาถามเรากลับมาบ้าง แล้วเราค่อยถามเขาใหม่ ไม่ใช่แบบ What's your name? What's your phone number? Where do you live? What do you do? How much money do you make? คือฝรั่งก็กลัวนะ คือถ้าวันแรกที่ไม่รู้จักกันแล้วมาถามขนาดเนี้ย คือถ้าแต่งงานไปอ่ะ โอ้โห กูไม่ต้องรายงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอคะ ใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็เอางี้ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะ ถ้าเจอคนที่ใช่ก็ คือขอขอ คือถ้าเจอคนที่ใช่ก็เดินเข้าไปเลย ไปด้วยความจริงใจ ไปด้วยความ friendly คือไม่มีคนไหนหรอกที่แบบจะใจร้ายอะว่าแบบ ไม่พูดด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าไม่พูดด้วยก็ช่างมันแปลว่า เราคบมันไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาพูด คือส่วนมากเขาคงพูดด้วยอยู่แล้วอะเออ ก็ขอให้โชคดีนะอ้อแล้วคือถ้าใครเอาวิธีนี้ไปทำแล้ว แล้วแบบ เอ้ยสำเร็จอะไรอย่างงี้ ก็มาแชร์เรื่องให้ฟังบ้างก็ได้นะ คืออยากรู้ว่า เออ วิธีนี้มันได้ผลไหมอะไรอย่างเงี้ย ขอให้โชคดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย